สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องปั๊มคุณภาพดีราคาประหยัด ก็จะเป็นปั๊มอัตโนมัติ ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ สามารถดูดลึกได้สูงสุด เก้า เมตรนะครับ ส่งสูงสุด สามสิบสอง เมตรนะครับ อัตราการไหลอยู่ที่ สามสิบสี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดเป็นทองเหลืองนะครับ ลักษณะงานบ้านแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น หรือว่าอาคารพาณิชย์นะครับ จุดใช้งานตัวนี้ สามสิบสอง ลิตรต่อนาทีเนี่ย ก็จะก๊อกตัวหนึ่งจะกินประมาณ สิบสาม ลิตร ก็จะใช้ได้ถึง สองถึงสาม ตัวในการเปิดพร้อมกันนะครับ ทดสอบเสียงนะครับ เวลาเครื่องทำงานนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเก้า เดซิเบลครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของปั๊ม เราก็จะมาทดสอบจากปั๊มตัวเล็กส่งสูงขึ้นไปชั้นสองนะครับ ระยะประมาณ สามถึงสี่ เมตร น้ำมันจะออกประมาณไหนนะครับ จะมีก๊อกอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ ตัวแรก ตัวนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าก๊อกตัวนี้ก๊อกสนามโดยปกติจะกินน้ำประมาณ สิบสาม ลิตรต่อนาทีนะครับ ซึ่งปั๊มสามารถทำงานอยู่ที่ สามสิบสี่ ลิตรต่อนาทีนะครับ ฉะนั้นมันยังจ่ายน้ำได้ พอเราเปิดก๊อกตัวที่สอง ก็ตอนนี้เราก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบหก ลิตร พอตัวที่สามมาบวกอีก สิบสาม นะครับ ตัวนี้ครับ ปริมาณน้ำสามตัวนี้ยังไงก็ได้ สามสิบ ลิตรเท่าเดิมนะครับ แต่แรงดันมันจะลดลง เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาลองทดสอบการต่อดูดน้ำลึกดูนะครับ ว่ามันดูดขึ้นไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมจำลองต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าอัตราการไหลก็เหมือนกับที่เราดูดจากแท้งปกติ สองก๊อก สามก๊อก แรงดันมันก็จะตกลงไปนิดนึงนะครับ สำหรับตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ถ้าจะต่อในระบบประปาหรือว่าในต่อในบ้านชั้นเดียว แรงดันของตัวปั๊มอ่ะไม่สามารถทำให้ท่อประปาแตกได้นะครับ เพราะโดยปกติแล้วตัวนี้แรงดันอยู่ที่ สาม บาร์ แต่ท่อ พี วี ซี ที่เราขายกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมัน หกถึงแปด บาร์นะครับ ที่มันสามารถทนได้ แต่ถ้าใช้แล้วมันเกิดการซึม อันนั้นคือกับการเดินท่อนะครับ การทากาวหรือการติดตั้งท่อประปาของแต่ละที่นะครับ ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจะอยู่ๆให้ปั๊มอัดจนท่อแตกเป็นไปไม่ได้ครับ